ปลื้มจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์นะคะกับ #ILisaYou ค่ะ เพราะว่าหนุ่มคนนี้นะ เอ๊ะหนุ่มที่ไหนนะคะมาปลื้มน้องลิซ่า งั้นขอเข้าไปส่องประวัติกันสักหน่อยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนะคะก็มีชื่อเสียงเหมือนกันนะคะ โดยค่ะเขาชื่อว่าคุณสพลนะคะ อัศวมั่นคงค่ะ มีชื่อเล่นว่าเกรทนะคะ ก็เป็นนักแสดงนายแบบค่ะ ปัจจุบันนะคะอายุ 27 ปีค่ะ ส่วนสูง 183 เซนติเมตรนะคะ ที่ต้องบอกค่ะว่าเขานั้นปลื้มน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะ ถึงขนาดที่เคยบินลัดฟ้านะคะ ไปงานแฟนไซน์เพื่อที่จะได้เจอกับน้องลิซ่าแบล็คพิงค์มาแล้วก็เคยทำมานะ แล้วก็เมื่อคืนค่ะ ก็เรียกเสียงฮือฮาอีกครั้งนะคะ เมื่อเจ้าตัวค่ะมีการโพสต์รูปของตัวเองนะคะ คล้ายๆกับว่าอยู่ในห้องซ้อมเนาะ โดยเจ้าตัวค่ะใส่เสื้อยืดสีดำนะคะ แล้วก็เขียนนะคะกลางหน้าอกค่ะว่า I Lisa You แน่นอนค่ะว่าพอโพสต์ลงไปนะคะ ก็เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดีค่ะ จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะคะ ในหลายประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะในไทย ฟิลิปปินส์เวียดนามนะคะ ก็อย่างว่าแล้วค่ะหนุ่มหล่อนะคะมาเป็นปลื้มน้องลิซ่า แถมก็เป็นบลิงตัวยงซะด้วยนะคะ พอโพสต์รูปใส่เสื้อนะคะ แสดงความคิดถึงน้องลิซ่าออกมาแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆของเขานะคะ ก็ถึงกับเข้ามาแซวกลาง IG กันเลยทีเดียวนะคะ อย่างหนุ่มกัฟคณาวุฒิค่ะ ก็มีเข้ามาแซวนะคะว่าเป็นบลิงตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ ซึ่งหนุ่มเกรซนะคะ ก็ได้ตอบกลับไปด้วยนะคะ บอกว่ามาเป็นบลิงด้วยกันไหมนะคะ <laughs> แหมมีการไปชวนเขามาเป็นบลิงอีกด้วยนะ หรือว่าบางคนค่ะ พอเห็นเสื้อสวยแบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าถึงกับออกปากเลยนะว่าอยากจะได้นะคะ แล้วหนุ่มเกรซค่ะ ก็บอกว่าแหมของมันต้องมีนะคะ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีค่ะ ที่แฟนบอยนะคะเขาก็เปิดเผยนะ แล้วก็เป็นหนุ่มไทยนะคะ ที่เป็นปลื้มน้องลิซ่านะคะพอโพสต์ลงไปแบบนี้นะคะ โพสต์รูปไปอย่างนี้ค่ะ ก็ติดเทรนด์นะคะทวิตเตอร์นะคะในหลายประเทศค่ะแอดก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า